เราควรทำยังไงให้เขาสนใจ โซเชียลค่ะ โพสต์รูปให้จึ้งค่ะนะคะแต่โพสต์รูปให้จึ้งเนี่ย จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ตั้งใจฟังนะสาวๆตั้งใจฟังนะลูกๆที่รักของแม่ การที่เราอัปเดตชีวิต ในโลกโซเชียลการที่เราโพสต์ตัวเองให้จึ้งหน้าโซเชียล ไม่ใช่แคปชั่นอ่อยนะเว้ย แคปชั่นอ่อยเป็นแคปชั่นที่ผู้ชายของเราเขารู้สึกว่า เราไม่เลิศ หรือแคปชั่นที่เราโพสต์ว่าโสดแคปชั่นโพสต์เหงาอย่างเงี้ย เป็นแคปชั่นที่ไม่เลิศค่ะลูก ดังนั้นเราต้องโพสต์รูปสวยๆและแคปชั่นเป็นแคปชั่นพัฒนาชีวิตค่ะ แคปชั่นนึกอะไรไม่ออกอายุน้อยร้อยล้านค่ะลูกนึกอะไรไม่ออกอะไรก็ได้ที่มันเป็นเป้าหมายที่มันเป็นความฝันไม่เอาเรื่องผู้ชายหากมีผู้ชายมาคอมเมนต์ให้หนูตอบคอมเมนต์แค่ว่าขอบคุณค่ะแค่นี้ค่ะ แต่หากมีผู้ชายมาคอมเมนต์แล้วหนูไปเล่นด้วยเขาจะรู้สึกว่าหนูไม่มีค่า ผู้ชายมาเม้นต์แล้วหนูไปกิ๊กกิ๊กอีอีน่ารัก ไม่มีผู้ชายคนไหนให้ค่าเราเลยค่ะ ดังนั้นแม่ถึงแนะนำให้ไปเรียนไง หลายคนที่แฟนเก่าไม่กลับมาเพราะว่าอะไร เพราะโพสต์ผิด ไม่เรียนไง ฟังคุณแม่แล้วแบบไม่ได้เรียนลึกไงคุณแม่บอกว่าให้โพสต์รูปในโซเชียลหนูก็โพสต์เลยค่ะแล้วหนูก็โพสต์เลยว่าโสดโปรดจีบโสดจีบได้หรือแบบมาจงมาจ้าอะไรมาจิ้มนี่มา ไม่ได้ลูกหนูจะทำเหมือนคุณแม่ไม่ได้ นะคะหนูจะทำเหมือนคุณแม่ไม่ได้เพราะคุณแม่ไม่ได้มีผัวเก่า คุณแม่ไม่ได้อ้อยผัวเก่าคุณแม่ไม่ได้อยากมีผัวโอเคไหมคะคุณแม่สร้างกระแสคุณแม่เป็นเน็ตไอดอลนะคะดังนั้นเน็ตไอดอลโพสต์ได้เนี่ยโพสต์แบบนั้นน่ะแต่ถ้าเราไม่ได้จะเป็นเน็ตไอดอลถ้าเราจะเอาผัวเก่ากลับมาหรือถ้าเราอยากได้ความรัก หนูต้องโพสต์พัฒนาชีวิต ผู้ชายอยากได้ผู้หญิงที่ top form ผู้ชายอยากได้ผู้หญิงที่เป็นผู้นำมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่แบบผู้หญิงคนนี้โคตรเจ๋งผู้หญิงคนนี้โพสต์แต่เรื่องราวดีๆ ไม่ใช่มาโพสต์จิ้มจิ้มจึ๊กจึ๊ก <laughs> ไม่ใช่มาโพสต์ มาจงมาจ้าอะไรมาจิ้มนี่มาแหม ใครเขาสิอยากจิ้มมึงนะ <laughs> หนูไม่ใช่เน็ตไอดอลนะลูกนะหนูไม่ได้สร้างกระแสนะลูกนะแต่คุณแม่สร้างกระแสโอเคไหมคะ คือคุณแม่สร้างกระแสคุณแม่ไม่อยากได้ผัวถ้าคุณแม่อยากได้ผัวคุณแม่จะโพสต์แบบอื่น โอเคไหมคะถ้าคุณแม่ไม่อยากได้ผัวนะคะ